ใครที่เล่นเกม Escape from Tarkov และภาพเป็นแบบนี้ และรู้สึกมองไม่ค่อยเห็นภาพมืดไปหมด แล้วอยากให้ภาพกลายเป็นแบบนี้ ไปดูกันครับ สวัสดีทุกคนครับ เนื่องจากมีเพื่อนๆหลายคนถามเข้ามาว่าผมปรับภาพยังไงให้ดูง่าย มองดูแล้วสบายตาแล้วก็มองเห็นในที่มืดนะครับ เบื้องต้นก็คือผมไม่ได้ใช้ Post Effect เลยนะครับ Post Effect ผมปิดไว้เลยไม่ใช้เลย ผมจะใช้แค่ Setting ใน NVIDIA Control Panel นะครับ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการปรับดูนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับ วิธีการปรับเนี้ยมันแล้วแต่จอของแต่ละคนนะครับ คือทุกคนจะมีค่าเป็นของตัวเองครับ จอแต่ละจอมันไม่เหมือนกัน ระหว่างที่นั่งดูคลิปฟังผมอธิบายก็ลองปรับใช้ดูครับมันอาจจะไม่ได้เหมือนของผมเป๊ะๆนะ ต้องลองผิดลองถูกดูครับ จนหา setting ที่ใช่ แล้วก็แจ้งไว้ให้เพื่อนๆทราบทั่วกันครับ คือว่าภาพที่ทุกคนเห็นใน stream อ่ะจริงๆมันเป็นภาพจากฟิลเตอร์ของโปรแกรม stream นะครับ ภาพที่ผมเห็นจริงๆ มันจะเป็นอีกภาพหนึ่งที่ปรับโดย NVIDIA Control Panel ที่ผมจะสอนในคลิปนี้ครับ เดี๋ยวท้ายคลิปผมจะมีใช้กล้องโทรศัพท์ถ่ายหน้าจอให้ดูครับว่าการปรับแล้วมันเห็นภาพความแตกต่างมากแค่ไหนไปดูกันครับ อันเนี้ย แล้วเรา search NVIDIA Control Panel เนี่ย กดขึ้นมามันก็จะเป็นอย่างนี้เราไปที่ Adjust Desktop Color Setting อ่ะ แล้วเราก็ ตอนแรกมันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม50 50 1แล้วก็50ให้เราไปในที่มืดๆอ่ะ อย่างเช่น Hideout ก็ได้ อย่างเงี้ยเรามาที่ Hideout Hideout นี่จะมืดสุดแล้ว เราก็มาสักที่หนึ่งตรงไอ้ตรงนี้ก็ได้ แล้วเราก็ระหว่างที่เราอยู่ตรงเนี้ยเราก็เปิดอันนี้ขึ้นมา เราก็เลื่อนไอ้นี้มาไว้ข้างๆก็ได้ เราพยายามสังเกตตรงที่มันเป็นจุดมืดๆอ่ะเราก็ปรับตาม แต่อันเนี้ยผมปรับทุกคนจะไม่เห็นนะ ทุกคนจะไม่เห็นแต่ว่าจะบอกหลักวิธีสังเกตให้ก็คือมาถึงอ่ะมันจะเป็นอย่างนี้ ให้เราเพิ่มแกมมาก่อน อันดับแรก crank gamma ขึ้นมาก่อน สัก 1.5 ของผมปกติใช้ 1.5 พอ crank and gamma up ขึ้นมา คือจอมันจะสว่างแบบสว่างแบบไม่สวยอะ่ะ เสร็จแล้วค่อยๆ ลด brightness ลด brightness หนึ่งค่อยๆลดลดแล้วระหว่างที่เราลดอ่ะให้สังเกต ตรงมุมฉากต่างๆอ่ะว่ามันกำลังมืดลงอ่ะ แล้วมันจะเห็นชัดขึ้นไอ้อย่างไอ้ถัง เห็นไอ้ถังตรงที่มันมีกองไฟป่ะไอ้ตรงนั้นอ่ะจะชัดขึ้นมากระหว่างที่ลด brightness อ่ะ ลดเอาจนหาค่าที่ใช่ ถ้าเราลดเยอะเกินอ่ะ มันจะมืดตื้อๆเลย ให้เราลดจนแบบเจอจังหวะที่พอดีอ่ะ เออ มันจะดูออกคนของตอนปรับ เสร็จแล้วก็เพิ่ม contrast มาสัก2ของผมอ่ะ contrast ไม่ต้องเพิ่มก็ได้ ปกติปรับแค่ gamma up ขึ้นมาแล้วก็ลด brightness ก็อยู่แล้ว แต่ของผมเท่านี้แล้วก็ vibrance ก็เพิ่มมาสัก7อันนี้ของผมนะผมชอบสีประมาณนี้ แต่ทุกคนจะไม่เห็นภาพที่ผมปรับนะ เพราะว่ามันเป็น setting จอ เป็น feel นี้วิธีตั้งค่ามันบอกยาก เพราะว่า มันเป็นภาพที่เราไม่สามารถโชว์บน stream ได้อะมันเหมือนมันโชว์แค่ real life อะ